ส่วนเรื่องสุดท้ายค่ะ เรื่องบ้านๆอีกแล้ว แต่ว่าเป็นเพื่อนบ้าน
ค่ะ
เพื่อนบ้านมหาภัย
อ๋อ กำลังจะถามเลยว่าเพื่อนบ้านดีหรือเพื่อนบ้านไม่ดีคะ แต่ส่วนมากเนี่ยก็จะเจอแต่เรื่องราวเพื่อนบ้านป่วน ๆ เนาะเจอเยอะ
ใช่พอ ป่วนมาแบบนี้เขาไม่รู้จะทำยังไงเขาก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเขาก็ออกหมายเรียกไหนมาคุยกันหน่อยซิแต่ปรากฏว่าเพื่อนบ้านมหาภัยคนนี้เมินค่ะหมายเรียกมาถึงบ้านแล้วอ๋อหมายเรียกเหรอ
ค่ะ ฉีกเลยเหรอ
ฉีกเลยโปรยเลย
โอ้ ซึ่งความจริงหมายเรียกเขาจะออกสักประมาณ สาม ครั้งเนาะ หลังจากนั้นก็จะเป็นหมายจับ
อืม ใช่แต่ว่าก็คือไม่แคร์เลยอะค่ะเอาไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดนี่เห็นไหมที่เราเห็นผู้ก่อเหตุเขาน่าจะตั้งใจนะเพราะเขาอะเดินออกมาจากบ้านของตัวเองมาอยู่กลางถนนในหมู่บ้านอะ
อืม ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ฉีกเสร็จแล้วก็โปรยไปอยู่ให้มันแบบว่าเต็มถนนไปเลยเหมือนเป็นการบ่งบอกว่าถึงฉันจะได้หมายเรียกฉันก็ไม่สนใจ
อืม โอ้โฮ
ฉันก็ไม่แคร์ฉันฉีกฉันโปรยเลยนะคะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะไม่แค่รับทราบนะยังฉีกอีกต่างหากแบบนี้มันผิดนะคะคุณผู้ชม
อ๋อ
ก็จับภาพเอาไว้ได้เลยนะคะตอนที่คุณคือเป็นภาพคนที่เอาคลิปมาลงนะคือคุณเบนซ์ผู้เสียหายเขาพาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็คือไม่มีใครเก็บด้วยนะไม่มีใครไปทำลายหลักฐานไอ้กระดาษที่โปรยปลายอยู่ตามพื้นนะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ
ฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยถ้าเป็นเราอ่ะเราก็คงไม่รู้หรอกนึกว่าอะไรมันปลิวมา
อืม
เพราะว่าพอมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเราก็โหคงไปไปนั่งเพ่งอะว่าเอ๊ะ
มันคืออะไร
เขียนอะไร
ค่ะ
แล้วถ้าไม่เอามาต่อกันเราอาจจะไม่รู้ว่ามันคือหมายเรียกคุณเข้าใจไหม
อืม สุดท้ายก็เลยรู้ว่าเป็นหมายเรียกของส ตำรวจ สภ.บางศรีเมือง ซึ่งเมื่อกี้ขอแก้ไขนิดหนึ่งนะ
ใช่
คือจินนี่อะบอกไปว่า สาม ครั้ง แต่ความเป็นจริงแล้วหมายเรียกตำรวจเขาจะออกแค่ สองครั้ง
สองครั้ง
ตำรวจจะออกหมายเรียกแค่ สอง ครั้ง หลังจากนั้นจะออกเป็นหมายจับ
ครั้งที่สามจะเป็นหมายจับแล้ว
ครั้งที่ สาม แล้วนะคะอืม
แล้วนี่ก็แปลว่าเขาไม่แคร์เลยว่าถ้าเกิดว่าอันเนี้ยเขาไม่ไปรับทราบอะหรือไม่ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่อะต่อไปมันจะเป็นหมายจับหมายความว่าถ้าเจ้าหน้าที่เจอคุณอะก็จับได้เลยนะ
ใช
ถ้าเป็นห่มายจับแล้วเนี่ยคือคนที่เป็นเจ้าของบ้านที่เป็นอยู่เป็นเพื่อนบ้านนะนะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมว่าเพื่อนบ้านคนเนี้ยคือพฤติกรรมสุดป่วนแล้วคือรอบๆอะที่เป็นเพื่อนบ้านของเขาอะ
ค่ะ โอ้โฮ
คือไม่ทนกันหมดแล้วอะคุณกับพฤติกรรมของคุณคนนี้นะคะเพราะว่าชอบไปทำลายทรัพย์สินของคนอื่นให้เสียหาย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยอยู่ดีๆก็ไปทุบๆๆๆของเขาแบบเนี้ย
อืม
หรือบางทีขับรถผ่านไม่ไม่ปีนไม่ไม่ปีน
บีบแตร
ใช่เป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านแล้วมาแบบเนี้ยสองปีแล้ว
อืม ค่ะ
ใครจะไปทนไหวคุณผู้ชมเขาก็ต้องทำตามขั้นตอนก็คือแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โอ้ ค่ะ
ให้มาตรวจสอบให้มาจัดการหน่อยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยถึงได้ออกหมายเรียกแปลว่าฉบับแรกก็ไม่สนใจจนต้องมีฉบับที่สอง
อืม ตามมา
แล้วก็เนี่ยค่ะก็ยังไม่สนใจอีก
ก็ไม่สนใจอีก โอ้ ครั้งที่ สามนี่เขาจะออกเป็นหมายจับแล้วนะคะ
อ๋อ ใช่ค่ะคือที่อย่างที่บอกว่าตอนที่ตอนแรกเนี่ยคุณเบนที่เป็นเพื่อนบ้านนะนะเขาบอกว่าเขาก็เห็นว่ามันมีกระดาษโปรยปลายอยู่ที่พื้น
ค่ะ
ก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะมันชิ้นเล็กชิ้นน้อยอ่ะ
อืม
ก็คิดว่าเออคงมีใครทำอะไรปลิวลมพัดมาจากที่ไหนสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ได้สนใจแต่ด้วยความที่
อืม
เพื่อนบ้านเรามันประหลาดนะ
ค่ะ
เขาชอบทำอะไรแปลกๆนะ
อืม
เช็คซะหน่อยดีไหม
ว่ามันคืออะไรใช่ไหม?
มันคืออะไรเออก็เลยมาเปิดกล้องวงจรปิดย้อนดูค่ะคุณผู้ชม
อ๋อนี่ไง นี่ไงคุณ เสียง
เออ
บีบแตรดังมาแต่ไกลเลย
อืมเนี่ยมาก่อกวนกันอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชมแล้วตอนกลางค่ำกลางคืนอ่ะ
อืม
ใครจะไปทนไหวทีนี้อย่างที่บอกว่าเขาไปย้อนดูภาพจากกล้องวงจรปิดเขาก็เห็นเป็นภาพว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนำกระดาษมาโปรย
ค่ะ
ทีนี้พอนำกระดาษมาโปรยปุ๊บเขาก็เลยต้องไปสังเกตแล้วว่าไอ้กระดาษที่มาโปรยมันคืออะไร
เออมันคืออะไรกันแน่ เอามาประกบ ประกบดูกันสิ
อ่านในข้อความซะหน่อยซิว่ามันคืออะไรปรากฏโอ้โหหมายเรียกของตำรวจเขาก็เลยแบบกุมขมับเลยนี่ขนาดหมายเรียกของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
ยังทำอะไรเธอไม่ได้
ยังไม่กลัวเลยอ่ะเออแม้จะเป็นข่าวดังก็เชื่อว่าผู้ก่อเหตุก็คงจะไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจแน่ๆนะคะเอาลองฟังเสียงเพื่อนบ้านหน่อยค่ะ
อืม
ครับก็อยากให้เขาแบบว่าอ้อนวอนให้เขามาพาไปรักษาเถอะครับอะไรเนี้ยถือว่าเออทุกคนก็อย่างน้อยก็มีแม่คอยแบบว่าเออผู้ให้กำเนิดนะครับอย่างน้อยถึงจะมีปัญหากันแต่เราก็ยังเราก็ยังแบบว่าอะไรเป็นบุพการีเราก็ถึงอย่างน้อยก็คิดซะว่าทุกคนก็ยังรักแม่เหมือนกันอะไรเนี่ยก็เพื่อช่วยให้แม่เออแบบว่าไม่เป็นภาระสังคม
อืม
อืมถ้าเกิดว่าเป็นคนในครอบครัวใครก็ต้องแบบช่วยดูแลกันหน่อยเนาะเพราะว่าไม่งั้นนะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านคือตอนนี้อาจจะยังแค่ทำลายข้าวของหรือทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญแต่ถ้ามันหนักข้อขึ้นหรือบางทีชาวบ้านทนไม่ไหวอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มาเจอกันซึ่งซึ่งหน้าแล้วเขาทำร้ายคุณป้าคนนี้อ่ะมันก็จะเป็นเรื่องราวบานปลายไปกันใหญ่นะคะยังไงก็ฝากด้วยทั้งครอบครัวของผู้ที่ก่อเหตุเพื่อนบ้านในละแวกนั้นรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ด้วย
อืม ค่ะ อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ